เช็คความพร้อมลิเวอร์พูลก่อนดวลเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นี่นะครับคืนนี้ 2 ทุ่มเจอกันแน่นอนนะครับ นี่เป็นโลโก้ของที่พี่เวสต์แฮมไทยแลนด์นะครับที่ เขาเพิ่งจะครบรอบ 10 ปีกันไปนะครับ ใครที่ติดตามนะฮะเวสต์แฮมติดตามเจมส์วอร์ดพราวส์นะครับ แล้วก็ อยากเป็นกำลังใจให้กับทีมเล็กๆนะครับที่มีแฟนบอลในไทยเนี่ยก็ไปติดตามเขาได้นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไทยแลนด์แฟนคลับนะครับผมแต่วันนี้เราจะต้องมาเป็นคู่แข่งกันนะครับ มาเช็คความพร้อมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ ผลการแข่งขันมาให้หน่อยครับ คุณคิดว่าเกมนี้จะออกมาเป็นอย่างไรสกอร์เท่าไหร่นะครับลิเวอร์พูลจะชนะเท่าไหร่ จะเสมอไหมจะแพ้ไหมพิมพ์เข้ามานะครับผมแล้วก็หลังเกมเจอกันอย่างแน่นอนนะครับ เวลาดีๆแบบนี้ 2 ทุ่มนะฮะเช็คความพร้อมก่อนดวลเวสต์แฮมนะครับ ไรอันกราเฟนแบร์กครับนะฮะในที่เล่นเกมล่าสุดไป 75 นาทีเนี่ยในออสเตรียมีอาการตะคริว นะครับไม่เจ็บอะไรมากแต่คิดว่าน่าจะได้ลงในครึ่งหลังมาเป็นตัวสำรองนะครับน่าจะไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แล้วก็เตียโก อัลคันทาร่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ยังคงดูแลอาการบาดเจ็บอยู่ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้เห็น2คนนี้ในวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะครับ ลิเวอร์พูลและเวสต์แฮมนะครับเหนื่อยจากบอลยุโรปมาทั้งคู่แต่ลิเวอร์พูลนั้นจะต้องบินไปที่ออสเตรียครับส่วน เวสต์แฮมนั้นเล่นอยู่ที่บ้านครับก็จะได้เปรียบนิดนึงเรื่องของการเดินทางนะฮะ การพบกัน 6 ครั้งล่าสุดครับในพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะเวสต์แฮมทั้งหมดครับในแอนฟิลด์นะครับเรียกว่า 6 ครั้งล่าสุดในแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเก็บเรียบนะครับ โมซาลาห์ราชาแห่งอียิปต์รายนี้ยิงประตูกระจายใส่เวสต์แฮมมาตลอดนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยโมซาลาห์ยิงใส่เวสต์แฮมไปแล้ว 9 ประตู นะครับแล้วก็ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลคนไหนนะครับที่ยิงใส่เวสต์แฮมได้มากเท่ากับโมซาลาห์อีกแล้วนะครับ แต่เขาก็ ไม่ได้ยิงมาแล้ว 4 นัดล่าสุดนะครับดังนั้นหวังว่าเกมนี้โมซาลาห์จะยิงใส่เวสต์แฮมได้ นะครับทำลายสถิติ 4 นัดล่าสุดที่ไม่ได้ยิงแล้วก็ยิงใส่เวสต์แฮมประตูที่ 10 สักทีนะครับ ต่อมาครับเดวิดมอยส์ครับชนะเพียง 6 เกม จาก 39 เกมในการคุมทีมเจอกับลิเวอร์พูลตลอดอาชีพของเขานะครับโดย 20 นัดล่าสุดของเดวิดมอยส์นั้นเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ โซโบและแม็กกี้ครับน่าจะลงเป็นตัวจริงแบ็คขวาคาดว่าจะเป็นโจโกเมสนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่วันนี้เตรียมโห่กันได้เลยฮะก็คือ เดวิดคูดครับจะเป็นผู้ตัดสินในวันนี้เดวิดคูดคือใครจำชื่อกันได้ไหมครับ เมื่อปี 2020 เดวิดคูดคือคนที่ออกมายอมรับนะครับว่าเขาตัดสินผิดพลาดที่ไม่ให้ใบแดงจอร์แดนพิกฟอร์ดกรณีที่เสียบใส่เฟอร์จิลฟานไดค์แล้วหายไปเป็นปีนะครับนี่คือผู้ตัดสินคนนั้นครับเวียนครบรอบกลับมาอีกครั้งเดวิดคูดเตรียมโห่ได้เลยนะครับ ทีนี้ 11 ตัวจริงครับผม จากที่เช็คหลายเว็บไซต์ในต่างประเทศต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามีหลากหลายกระแส มีหลากหลายกระแสมากนะครับกระแสแรกเนี่ยก็คือลิเวอร์พูลจะพักผู้เล่น ที่เล่นกับ LASK ในจำนวนนาทีที่เยอะก่อนไหมคือพวกที่เป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับ LASK เนี่ยอย่างเช่นนูนเยสอย่างเช่นดิอาซอย่างเช่น เอเลียสนะครับพวกนี้ จะพักก่อนไหมหรือ ถ้าพักก่อนเนี่ยสมมุติว่าพักก่อนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกักโปลงเป็นโจต้าลงเป็นเคอร์ติสโจนลงนะครับอันนี้คือพักก่อนแต่ถ้าไม่พัก พวกนั้นเห็นว่า LASK นั้นเล่นในฟอร์มดีเนี่ย ก็อาจจะเอาตัวจริงที่เล่นกับ LASK มาเล่นก่อนนะครับก็คือดาวิดนูนเยสหลุยส์ดิอาซแล้วก็ฮาวิเอเลียสนะครับผมซึ่ง อันนี้คาดเดายากมากว่าคล็อปจะให้น้ำหนักไปที่การพักผู้เล่นก่อนนะครับหรือว่าจะเอาตัวจริงลงมาสร้างโมเมนตัมเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าให้ผมคาดเดาเนี่ย นะครับถ้าให้ผมคาดเดาผมคิดว่าเขาน่าจะพักก่อนนะเขาน่าจะพักก่อนน่าจะคุยกันแล้วก็ เดี๋ยวจะส่งลงมาเป็น ทีเด็ดในครึ่งหลังมากกว่านะครับ ดังนั้นผมขอคาดเดาว่า ลิเวอร์พูลนะครับจะใช้ผู้รักษาประตูอลิสซงเบเกอร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แอนดี้โรเบอร์สันเฟอร์จิลฟานไดค์แล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเซตเนี้ยน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับกองกลางครับผมคิดว่าเขาน่าจะยังใช้โซบอสไล มาร์คอลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติสโจนลงก่อนนะครับ กอง หน้านะครับผมคิดว่าเขาน่าจะส่งโจต้ากักโปแล้วก็โมซาร่าลงนะครับเอาคนที่ได้เล่นเกมน้อยนะครับได้พักเยอะลงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยส่ง ทางด้านของดีอาร์สนะครับค่อยส่งนูนเยสแล้วก็ เอเลียส หรือว่ากาเฟนแบกเนี่ยลงมาในครึ่งหลัง นะครับแต่คนที่มีโอกาสจะเป็นตัวจริงเลยไม่ต้องพักเนี่ยน่าจะเป็นหลุยส์ดิอาซนะครับเพราะว่าแกค่อนข้างที่จะฟอร์มสม่ำเสมอสุดแล้วนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ส่วนเวสต์แฮมอยากรู้กันไหมครับตัวจริงก็เดี๋ยวพูดแบบเร็วๆแล้วกันนะประตูอาเรโอล่านะครับแบ็คขวาน่าจะเป็นชูฟาลแบ็คซ้ายน่าจะเป็นเอเมอร์สัน กองหลังเนี่ยน่าจะเป็นซูมากับอาร์เกิร์ตนะครับ กองกลางครับตัวรับน่าจะเป็นชูเซกกับวอร์ดพาวส์ปีกขวาตอนแรกมีข่าวว่า ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะลงได้นะครับก็คือจอร์ดโบเว่นแล้วก็ปีกซ้ายครับน่าจะเป็นลูคัสปาเกตาแล้วก็ทางด้านของตัวรุกครับมูฮัมเหม็ดคูรุสที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วก็จอมปากแจ๋วครับอันโตนิโอน่าจะได้ลง ในเกมนี้นะครับผมผลการแข่งขันคิดว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลนั้น มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับเกมที่เล่นในแอนฟิลด์ด้วยแล้วก็หลายๆเกมนะที่ เรามองว่าคู่แข่งแกร่งแล้วก็เอาชนะได้ยากอย่างเช่นเกมเจอกับวิลล่าลิเวอร์พูลก็แสดงเห็นว่าเอาชนะได้นะครับผมคิดว่าโมเมนตัมกำลังดีนักเตะหลายคนค่อนข้างที่จะพร้อม มากๆในการตอนนี้คือเหมือนทีมเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันแล้วก็คืออยากจะเล่นลุ้นแชมป์นะครับ นะผมว่าลิเวอร์พูลเอาชนะเกมนี้ได้นะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับสกอร์เกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันแล้วกันนะครับว่าคิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเจอกันหลังเกมแน่นอนนะครับเกมเตะ2ทุ่มกว่าจะ เตะเสร็จเนี่ยก็ประมาณ4ทุ่มนะครับแล้วก็ผมใช้เวลาอัดคลิปอีกน่าจะประมาณ15นาทีก็ประมาณ4ทุ่มครึ่งลงคลิปแน่นอนนะครับมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันนะครับทั้งความรู้สึกแล้วก็แท็กติกนะแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าแท็กติกเนี่ย แต่ละเกมนี้มันจะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ได้แตกต่างมากก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เข้ามานะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone ครับ